หวัดดีพี่น้อง เอา มาตามติดข่าวคราวของสาวลาวปากแซ่บอีกจักคลิปพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันอาจจะมีคนลาวบางคนหรือว่าหลายๆ คนยังสงสัยอยู่เนาะพี่น้องเนาะว่า ด่าคนไทยซื่อๆ ก็สิติดคุกติดตาราง สิถูกส่งกลับประเทศ สิว่ายังมีคนเข้าใจผิดอยู่พี่น้องเนาะ คันด่าซื่อๆ บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่ถูกจับดอก ด่าโลดนะ บ่ถูกจับ ส่ำด่านั่นน่ะบ่ถูกจับ แต่ว่าอาจสิถืกแนวอื่นนั่น เฮาบ่ฮู้นำเนาะ <laughs> แต่ว่าที่สาวลาวคนนี้เพิ่นถูกจับน่ะ บ่แม่นเรื่องด่า มันเป็นเรื่องที่ลาวน่ะมาเฮ็ดอาชีพที่สงวนของคนไทยเขา คือตอนที่ลาวไปเถียงกับเขาอยู่ในไลฟ์สดน่ะ ลาวบอกพิกัดอย่างดีเลย เห็นบ่ ชื่อซ้อนุ่งซ้อนุช บ่ได้มาเป็นลูกจ้างผู้ใด ประกอบการธุรกิจของเจ้าของ ตอนนี้ขายไส้กรอกอีสาน <laughs> อยู่หน้าโรงพยาบาลเพชรบุรี ยังบอกพิกัดเขาเรียบร้อย นั่นล่ะตรงที่มันสะดุด ก็คือว่ามาค้ามาขายเองนั่นล่ะนะ มันก็เข้าทางเขาที่ละบัด <laughs> นั่นแหละ เขาบ่ต้องไปสืบยากเลยนะ เป็นหยัง ตม. คือลงไปเร็วใช่ไหมบ่ครับ เขาบ่ได้ไปสืบยาก <laughs> เพราะว่าเจ้าของนั่นบอกเขาไปเรียบร้อยแล้ว บอกฮอดพิกัด บอกฮอดอาชีพที่เจ้าของเฮ็ด ทั้งๆ ที่มันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย <laughs> มันมีอยู่บ่คนฉลาดแบบนั้นนะ คนฉลาดเขาบ่เว้าแบบนั้นนะ มันมีอีกหลายคนนะ บ่แม่นมีแต่ซ้อนุชคนนี้คนเดียวหรอก มีหลายที่มาเฮ็ดอาชีพคล้ายๆ กับยายคนนี้ล่ะนะ นะ นอกจากที่ลาวนั่นสิมาเฮ็ดอาชีพสงวนของคนไทยแล้ว ลาวก็ยังออกไปทำงานนอกพื้นที่ นอกเขตจังหวัด นอกเขตที่เขาระบุไว้ในพาสปอร์ตนั่น เพราะว่าลาวลงเฮ็ดอยู่ศรีสะเกษ แต่ว่าที่ลาวมาโผล่อยู่ที่เพชรบุรี <laughs> โดนไปสองกระทงนะ โดนไปสองกระทง นั่นละที่ลาวถูกจับเด้อ พี่น้องคนลาวหลายๆ คนอาจจะบ่เข้าใจเนาะ บ่เกี่ยวกับเรื่องด่าดอก อาจจะมาท่องเที่ยวเจ้าพอใจด่า ด่าแล้วเจ้าข้ามไปบ้านเจ้าโลด <laughs> แต่นี่ด่าแล้วเจ้ามาประกอบอาชีพที่มันผิดกฎหมาย มาเฮ็ดอาชีพที่มันบ่ถูกต้องนะ มีหลาย คนลาวมีหลายคน บ่แม่นมีแต่ซ้อคนนี้คนเดียวนะ ซึ่งคนลาวก็เชื่อว่าหลายๆ คนละเพิ่นคันแข้วอย่างกับบักแง่พุ่นละในหัวอัน <laughs> สาวลาวปากแซ่บคนนี้ล่ะเนาะ มึงจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้กูเฮ็ดหยัง ก็จะว่าแม่นบ่ล่ะ เนี่ย อยู่ดีๆ แม่นบ่คั่น อยู่ดีบ่แม่ๆ บ่เปลี่ยนนะ อยู่ดีๆ เมาะๆ แมะๆ ทำมาหากินอยู่บ่เป็นนะ ส่วนหลายมักสิดับ ดับแบบนี้แหละพี่น้องคนลาวนะ เห็นมาปีกายปีก่อนนี่ก็มี ปีนี้ก็มีอีกหรอกนะ ดับย้อนปากเจ้าของพี่น้อง ดับย้อนปากเจ้าของนะ ส่วนคนที่เพิ่นเข้ามา มีแท้ๆ พี่น้อง มาลักลอบค้าขายนะ บ่ว่าจะขายตำบักหุ่ง ขายปิ้งไก่ ขายไอศกรีม ขายไก่ย่งไก่ย่าง ก็ว่าแล้วไปนะ แล้วแต่เพิ่นสิแอบเฮ็ดได้ ซึ่งก็มีคนไทยหลายๆ คนเพิ่นก็ฮู้นะ แต่เพิ่นก็บ่ได้ไป อิหยังมากมายปานนั้นดอกนะ ถ้าเจ้าทำตัวเป็นมิตร แม่นบ่ล่ะ อันนี้บ่แม่นทำตัวเป็นมิตร อันนี้บ่แม่นทำตัวเป็นมิตรกับเจ้าบ้านนะ กลับมาทำตัวเป็นศัตรูกับเจ้าบ้านเขานะ แค่คำนิดๆหน่อยๆ <laughs> แค่คำเล็กๆน้อยๆ เจ้าก็ไปเจ็บมาใส่ใจ คันคนแบบนั้นอย่าไปเล่นโซเชียล นะ มันสินำความเดือดร้อนมาให้เจ้าของ โดยช่องไอ้ไผสิบ่ถืกด่านะ <laughs> ใหญ่กว่านี้เขาก็ถืก เขาก็ด่า เพราะว่ามันอยู่ในโลกโซเชียล นั่นละนะ อย่านำความเดือดร้อนมาให้เจ้าของนะ อย่านำความเดือดร้อนมาสู่หมู่พวกเพื่อนฝูง แม่นบ่ล่ะ จากสายตาที่เขาเคยมองคนลาวเป็นมิตร มันสิกลายเป็นมองเป็นศัตรูไปเลยเด้ เอาไปเอามานะ จากคนคนเดียวนะ เชื่อว่ามีบ่หลายคนดอกนะ คนลาวที่เขาเจ้าเข้ามาตั้งใจเข้ามาทำมาหากินหลาย เขาเจ้าก็อยู่มอๆแมะๆ เฮ็ดคลิปเขาเจ้าก็เฮ็ดนะ เฮ็ดติ๊กตกติ๊กต็อก เฮ็ดยูทูบเขาเจ้าก็เฮ็ด แต่ว่าบ่ได้ออกมาด่าแบบนี้ บ่ได้มาเก่งแบบนี้ เก่งแบบผิดประเภท นี่เขาเอิ้นว่าเก่งผิดประเภท <laughs> เก่งผิดประเภท เจ้าก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เจ้ากระทำเนาะ หลายๆคนก็จะบอกฟอกเน็กหัวพุ่นละ <laughs> จักมึงออกมาเว้าเฮ็ดหยัง แม่นบ่ล่ะ ยังมาอยู่มอๆแมะๆ แม่นบ่ ยังบ่ตั้งใจทำมาหากิน ยังมาโผล่มาอยากเก่งอยากนั่นเฮ็ดหยัง แม่นบ่ล่ะ อยู่บ้านอยู่เมืองเขา อยู่บ้านเมืองเจ้าของไคแน่ไปเนาะ อันนี้อยู่บ้านอยู่เมืองเพิ่นก็ยังมาเก่งอยู่ โอ้ อยู่บ้านเจ้าของนี่ส่ำใดยายนี่แม่นบ่ <laughs> นั่นล่ะ นั่นล่ะ มันเป็นบทเรียน บทเรียนที่แพงนะ บทเรียนราคาแพงนะ ผิดแล้วบ่มีโอกาสจะได้แก้ตัวเลยนะ บ่มีโอกาสได้แก้ตัวนะ กลับไปบ้านหมดละบัดนี้นะ ไปขายอยู่บ้านก็ได้ดอก <laughs> ขายอยู่บ้านหมดละนะ จะไปหา ไปด่าผู้ใดก็ด่าโลดอยู่พุ้นละ อยู่ฝั่งประเทศลาวพุ้น ไปด่าโลด <laughs> เอาได้เต็มที่เลย ด่าไปก็ได้ นะ แต่รอรับแต่ทัวร์เท่านั้นล่ะ <laughs> สิรับไหวบ่ <laughs> เพราะว่า โอ้ ทัวร์ไทยมันแฮงเด้อ ทัวร์ไทยเด้อ คันใจบ่แข็งเลยอย่ามาเล่น <laughs> อย่ามาเล่นอันนี้นะ ให้ไปเฮ็ดแนวอื่น ทุกคนถึง มันบ่มีดอกคนมักคนฮักเฮาไปหมดนั่นน่ะ แม้แต่ผมก็คือกันเนี่ย เฮ็ดช่องเนี่ย คนบ่มักเขาก็คอมเมนต์มาด่ามานั่น เขาก็ปัดผ่านแล้วก็แล้ว แม่นบ่คั่น เพราะว่าเฮาบ่สามารถที่จะบังคับจิตใจคนได้หมดดอก ทั่วโลกเนี่ยไปบังคับเขาบ่ได้ <laughs> บางคนเห็นหน้าเฮาเนี่ยมันซังซื่อๆก็ซัง ซังแบบบ่ฮู้สาเหตุเนี่ย ซังบ่ถูกชะตานี่แหละ มาหาแต่เว้าหยังมันก็ซัง คนที่ซัง <laughs> บางคนเขาก็เป็นมิตร เห็นหน้าเห็นตา เอ้า มันก็รู้สึกผูกพันกัน มันก็มีนั่นล่ะนะ เพราะว่าคนมันร้อยแปด คนมันหลายล้านคน <laughs> นะ บ่แม่นคอมเมนต์มาบ่ถูกใจเจ้าของแล้วสิไปโดดใส่เขาโลด นั่นแหละ แม่นว่าจุดจบมันเป็นจั่งใด จุดจบก็เป็นแบบนั้นล่ะนะ นั่นล่ะ คือคนอ่อนในโลกโซเชียลเขาเอิ้นนะ อ่อน <laughs> ออนโลกโซเชียลนะ โอ้ ตอนนี้ลาวดังตั๊ว ออกข่าวหลายช่องตั๊ว <laughs> ช่องโทรทัศน์ช่องใหญ่ๆ ก็หลายช่องอยู่เด้ ออกข่าวนะ นั่นแล้ว นั่นแล้วนะ มาหาว่าประเทศไทยขอทานแดกกว่านี่นะ <laughs> มันมีอยู่บ่นะ ผมว่าผมไป แต่อดีตนะมีพี่น้องนะ เมื่อหลายสิบปีผ่านไปนะมี แต่ว่าปัจจุบันนี้ผมไปหลายหม่องแล้ว ผมบ่ปรากฏเห็นเป็นคนไทยพี่น้องนะ แต่ว่าเป็นคนเพื่อนบ้านนะมีพี่น้องนะ โดยเฉพาะขมงเขมร มี อันนี้เห็นอยู่พี่น้อง อันนี้บ่แม่นตั้งไปเว้าใส่ร้ายพี่น้องนะ เพราะว่าเฮาเคยเอาเงินให้แล้วก็เคยถามแล้วมันเว้ากันบ่รู้เรื่อง <laughs> ว่าจะรู้จักว่าเป็นคนเขมรนะ สะพานลอยแน่ ตลาดนัดแน่พี่น้องนะ แต่ว่าตลาดนัดเดี๋ยวนี้อาจจะบางแล้วพี่น้อง แต่ก่อนนี่หลายนะ ตอนนี้บางแล้วนะ เพราะว่าตำรวจเจ้าหน้าที่เพิ่นเข้มงวดนะ ก็มาสร้างภาพพจน์บ่ดีให้กับประเทศเนาะ เป็นหยังคนพวกนี้คือหลายพี่น้อง เอาแถมจักหน่อยพี่น้องเนาะ เป็นหยังจั่งขอทานจั่งหลายในประเทศไทย คนมีหลายประเทศพี่น้องนะ แต่ว่าประเทศไทย คนไทยนะมันแทบสิบ่มีพุ้นล่ะพี่น้องนะ มันมีแต่ต่างชาติต่างด้าว เพราะนิสัยคนไทยเป็นคนใจบุญพี่น้อง เป็นคนใจบุญ เป็นคนขี้สงสาร แล้วก็มองข้ามเศษเงินเล็กน้อยพี่น้อง อีหลีนะ บางเทื่อทอนติดกระเป๋ามา 10 เหรียญ 10 บาทจังซี้ เหรียญบาท เหรียญ 10 จังซี้ มีแต่เหรียญจังซี้เป็น 20 เหรียญ รวมกันแล้วก็เป็น 20 บาท หรือเป็น 15 บาท หรือเป็น 10 บาทจังซี้ เฮาก็เอาให้เขาเลยจังซี้พี่น้อง คนไทยน่ะเป็นคนที่ใจอ่อนพี่น้อง เว้าซื่อเป็นคนใจอ่อน แล้วก็เป็นคนใจบุญพี่น้องนะ ให้ไปแล้ว แล้วแต่เจ้าสิเป็นไผ แล้วแต่เจ้าสิเป็นหยัง นั่นคือนิสัยคนไทยพี่น้อง ให้ไปแล้วบ่ได้ไปทวง <laughs> นะ เพราะว่าให้เพื่อความสบายใจของเจ้าของ มันเป็นนิสัยแปลกกว่าหมู่อยู่พี่น้องนะ คนไทยนะ <laughs> แต่ว่าเวลาซังโอ้ เป็นตาย้าน คนไทย อย่าให้คนไทยซัง อย่าให้คนไทยซัง อันนี้ซังก็รุมกันเลยนะ คนไทยนะ <laughs> อีหลีนะ คนไทยเป็นคนที่เว้าตรงๆ เว้าซื่อๆ เว้าโผงผาง เว้าตรงๆ เว้าซื่อๆ เนี่ยล่ะ มันก็เลยคนบางประเทศนะมองว่าคนไทยน่ะเป็นคนก้าวร้าว <laughs> ทั้งที่แท้นะมันบ่แม่นนะ มันเป็นคำเว้าที่เว้าตรงๆ ซื่อกันแบบตรงๆ เลย บ่ได้อ้อมค้อม บ่ได้ไปอวยนะ <laughs> เอาพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะพี่น้องเนาะ ขอให้อยู่ดีกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เงินไหลกองทองก็ไหลมาพี่น้อง จั่งได้พ้อกันใหม่พี่น้อง จั่งได้พ้อกันใหม่ สำบายดีพี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ พ้อกันใหม่พี่น้อง พ้อกันใหม่